ฟูจิครับจำหนังสือเล่มนี้ได้ไหมครับ เขียนโดยคุณหมอที่บอกว่าตัวเองถูกเกลียดที่สุดในโลก ชื่อคุณหมออุจิมิซาโตรุเผยมุมมืดของวงการยา วงการเภสัชและวงการแพทย์ เราควรจะเลือกยาแบบไหน เพราะยาถูกโกหกซึ่งหน้า ซึ่งเราควรจะต้องเรียนรู้เรื่องวงการยา เราจะได้ไม่ถูกหลอกไปดูกันครับ ซึ่งคุณหมอเองเปิดเผยถึงความลับวงการแพทย์วงการเภสัชมาเล่าให้กับพวกเราแล้วก็บอกว่านะฮะในอเมริกามีการรักษาผิดทำให้คนจากโลกนี้ไปถึง 250,000 คนต่อปี ลองคิดดูครับว่าที่ประเทศไทยไม่มีการเปิดเผย ลองคิดดูว่ามีการรักษาผิดพลาดเยอะขนาดไหนครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ยาผิดหรือใช้ยาและเกิดผลข้างเคียงต่างๆทำให้ป่วยมากขึ้น หรือบางทีเสียชีวิตได้นะครับเราต้องเรียนรู้เรื่องตรงนี้ครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องยาแก้หวัดยาแก้หวัดไม่ได้เป็นยาฆ่าเชื้อไวรัสแต่มันมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงยังไงเคยเล่าไปแล้วครั้งที่แล้ววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องยานอนหลับครับทำไมเราถึงกินยานอนหลับก็เพราะว่าเรานอนไม่หลับถูกไหมครับรู้ไหมครับว่าเหตุผลของการนอนไม่หลับก็คือทำงานเยอะเกินไปเครียดและก็หนึ่งในนั้นอีกอันก็คือการดูมือถือเยอะเกินไปมีแสงที่ทำให้เรานอนไม่หลับทำให้เราในปัจจุบันนี้กินยานอนหลับมากขึ้นไอ้ยานอนหลับตัวนี้แหละเป็นตัวฆาตกรร้าย รู้ไหมครับว่ายานอนหลับเนี่ยนะครับกินแล้วจะทำให้เรานอนไม่หลับมากขึ้นแค่นี้ก็หนักแล้วนะครับและเป็นต้นตอของอัลไซเมอร์ในประเทศไทยมีคนเป็นอัลไซเมอร์เยอะมากนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นยานอนหลับก็ได้มาดูเหตุผลกันครับเนื่องจากยานอนหลับนะครับตอนแรกเวลาเรานอนไม่หลับเราก็จะกินยานอนหลับเมื่อกินยานอนหลับมันก็หลับดีแต่พอผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกไม่เท่าไหร่ครับแต่พอกินเรื่อยๆนะครับร่างกายเราฉลาดเราก็จะดื้อยาทำให้ยาไม่ได้ผลก็ทำให้เรากินมากขึ้นครั้งที่แล้วเรากินก็หลับนี่แล้วทำไมคนนี้กินแล้วทำไมนอนไม่หลับเราก็จะเพิ่มยาไปเรื่อยๆเพิ่มยาไปเรื่อยๆเมื่อเพิ่มยาไปเรื่อยๆครับทำให้เรามียาสะสมอยู่ในร่างกายหมอบางคนบอกว่าไม่สะสมใช่ครับไม่สะสมในตอนแรกแต่พอกินยาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเวลานานๆจะทำให้เกิดการสะสมโดยเฉพาะผู้สูงอายุจะมีร่างกายในการขับพิษออกจากร่างกายขับยาออกจากร่างกายได้น้อยครับ กระบวนการนอนหลับธรรมชาติของเรานะจะมีการหลับแบบนะฮะ REM sleep กับ non REM sleep คือแบบไหนครับก็คือเป็นคลื่นฮะหลับตื้นหลับลึกหลับตื้นหลับลึกเป็นการสลับกันไปแต่ยานอนหลับที่เรากินมันเหมือนกับน็อกเอาท์ทันทีเหมือนกับเวลาโดนรถชนแล้วเราสลบแล้วมาตื่นที่โรงพยาบาลเราจะจำอะไรไม่ได้เลยเป็นกระบวนการแบบนี้นะฮะแล้วเหมือนเวลาเราเมานะแล้วเราหมดสติแล้วเราตื่นมาอีกทีอ้าวเช้าแล้วเหรอเป็นอย่างนั้นครับบางคนคิดว่าดีนั่นเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะการหลับมันต้องมีคลื่นหลับก็คือตื้นลึกตื้นลึกมันจะมีฮิปโปแคมปัสเป็นอวัยวะประมวลสมองให้เราเก็บความจำแต่ถ้าเราน็อกเอาท์นะก็คือการหลับไปเลยไม่มีคลื่นหลับลึกหลับตื้นอะไรเลยไม่มีนะเวลาเรากินยานอนหลับจะไม่มีคลื่นแบบนี้เลยเมื่อไม่มีคลื่นแบบนี้ก็จะไม่มีการใช้การประมวลสมองเพื่อความจำจึงทำให้ความจำเราเสื่อมครับตัวฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันจะไม่ทำงานครับทำให้เรานะอนาคตมีโอกาสเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ครับ มีการเตือนแบบนี้มาก่อนไหมครับ คุณหมอทุกคนผมเชื่อเป็นคนดี แต่เขาไม่มีเวลาในการเตือน นักวิทยาศาสตร์ออกมาเตือน และข้อมูลของประเทศญี่ปุ่นออกมาเตือน ยิ่งกินยาแล้วยิ่งดื้อยาดื้อยากินยามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จะทำให้เราเสี่ยงขนาดไหนครับ ถ้าเรากินยานอนหลับต่อเนื่องเรื่อยๆ เราจะติด ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดอย่ากินยานอนหลับ ให้เราแก้ปัญหาการนอนหลับด้วยตัวเราเอง โดยไม่ต้องกินยา เพื่อนๆรู้วิธีการรักษาแก้การนอนไม่หลับไหมครับ เราจะมีวิธีการรักษาแบบธรรมชาติ ซึ่งผมเคยทำวิดีโอไว้แล้ว และเพื่อนๆสนใจนะครับรักษาโดยไม่กินยา เป็นผลวิจัยและมีการเปิดเผยจากหมอญี่ปุ่น นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ
ข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป 2 กดเพิ่มเพื่อน 3 กดแชท เมื่อกดแชทแล้วนะฮะก็จะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปว่า
อยากได้วิดีโอฟรีวิธีการนอนหลับโดยไม่ต้องกินยา ถ้าเขียนข้อความเฉยๆขออนุญาตไม่ส่งให้นะครับ เฉพาะคนที่ add มาเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ
ทำไมถึงต้องทำแบบนี้คำตอบคือว่าในเพจของผมรวมทั้งหมดแล้วมีคนติดตามประมาณ 3 ล้านคน แต่เวลาผมโพสต์ทีไร AI จะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆแค่ 1%เท่านั้น เพื่อที่จะไม่ให้พลาดมาเป็น member มาเป็นเพื่อนของผม อย่างเงี้ยแล้วผมจะส่งให้มันจะส่งถึงเพื่อนๆโดยตรง อย่างนี้มันจะมีการแจ้งได้ชัดเจนกว่าสำหรับคนที่สนใจจริงๆมาเป็น member ของผมนะครับย้ำนะครับฟรีครับฝากแชร์ให้กับคนรักของคุณด้วยครับ
จริงๆแล้วยาที่ไม่ควรกินกินแล้วมีผลข้างเคียงต่ออนาคตของเราเป็นโรคร้ายและทำลายชีวิตเรายังมีอีกหลายตอน ติดตามดูวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ